บายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนเนาะ พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้กับช่องน้องสาวหล่า พบพ้อกันตอนแลงๆพี่น้อง
ย่างเลาะอยู่
พบพ้อกันยามแลงๆ ข้าวก็มีตั้งแต่หญ้า โพดว่าข้าว โพดว่าหญ้า
หยังเกาะ หญ้า พี่อ้าย
ฮ้องหลานเขย
โอ้ย คือเด้
เอิ้นหยังซั่นน่
ะ เอิ้นหลานเขยนะ
เขาเอิ้นเอื้อยโตยังไปเฒ่าบ้าน เฒ่าว่ายังไปฮ้องเขาพี่อ้าย
เอิ้นเจ้ายังพ่อเฒ่า อ้าว เขาว่าให้ใครเอิ้นเจ้ายังพ่อเฒ่าหวา
เออ
เออ
บัดนั้นหลานเขยในฮ้องพ่อเฒ่าอยู่ หาเพิ่นยังไปฮ้องเขาพี่อ้ายบ่
จัก
ว่าทำแหละ โอ้ย
แต่ข่อยเอิ้นลุงยังว่าบ่ให้เอิ้น
บ่ให้เอิ้น
แต่น้องมินนี่ยังบ่เอิ้นว่าซั่น
น้องมินนี่ว่า น้อยจ้ะ เอิ้นหยัง
น้อยก็เฮ็ดแนวใด น้อยก็เป็นลุง
สักเป็น
นั่นแหละเกิดซ้า คือคันเกิดก่อนประมาณจัก 80 ปีหน่อย คือ
เป็นทวด
สงสัยแล้วสองไฮ่นี่สิได้ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง เกี่ยวข้าวตอนแลงๆนี่ บ่แม่นเกี่ยวหญ้า
คือแน่ ไฮ่นี่นะไคแน่
ไคอยู่เลย
ได้ฮอดบ่หลายซ้ำพี่น้องเอ้ย มันหญ้าหลายเกิน
แต่ก็ขอบใจพี่น้อง ขอบใจทุกคน
ที่มาเนาะ
ที่เกี่ยวหญ้าซ่อย ที่เลือกหญ้าซ่อย แต่มื้ออื่นโตนงานสนั่น
ถือว่า ได้ข่าวมาแล้ว ถามแน่
ถ้าว่าก็สิโตน ลุงเจ้าก็สิไปโรงเรียน
เพิ่นว่ามื้ออื่นนี่บ่มาแน่นอน คิดแล้ว
บ่มาได้มื้ออื่น
บ่มาแล้ว มันหมดหญ้าเลย
ไปโรงเรียน
มีแต่ข่าวว่าสิบ่มา
เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นว่า
ลาบ เออ
เจ้าแล้ว
สิหญ้าสิบ่หญ้าแนวใดเขาก็เอาเงินจ้างคือเก่า
ก็แม่นอยู่หั่นแหละ
มื้ออื่นนี่เขาแฮ่งสิเพิ่มค่าแรง
เว้าเองบ่ เว้าเอง
ถ้าบ่มามื้ออื่นสิจ่ายเงิน
ไปไหนติ
หาลัดแมงมันบ่
ไปตกตรงนั้นล่ะ
ไฮ่นี่นะ ตั้งแต่ลงมาตั้งแต่บ่าย มันก็แล้วเมื่อกี้นี่ โพดอีหลี
เออ ยอมรับ
มันเป็นความจริงเลยทีเดียว อันนี้มันเป็นความจริง คันแม่นคือไฮ่นี่ไคเนาะ เบิ่งแป๊บเดียวสิแล้วแล้ว อันนี้ดี
จักหยัง จักลก จักหยัง
แล้วก็ยาวมันจะย่างกายเนาะ มาสิลูก กะแม่นแคน
ลงมาตะอีดน่
ะ ลงมาตะอีดน่ะ
ลงมาเอาให้แล้ว
คันแม่นนะ เว้าซื่อ คันแม่นบ่มีหญ้านะ ฮอดร่องน้ำแล้ว
ขนาดดำกะ 15 คนเนาะ
ยังฮอดพู้น ร่องน้ำ บ่ถ้าเกี่ยวหรือบ่เคิ่ง
เออ มันเก่งกว่า
ดำน่ะขี้กระปุก อันนี้เฮาเกี่ยวแป๊บเดียวหนึ่ง
แป๊บเดียว มื้อเดียว
มีแต่หญ้าเอ้ย
ไปดำก็สิลงนาเจ้าของ
มื้ออื่นนี้
แต่ลูกไผ่เขาสิมานาเฮา
เออ แยกกันบ่ ลูกเขยเด้ซะ
ลูกเขยไปนาแม่เฒ่าเฮ้ยสิ
ฟังเบิ่งก่อนเด้
เอ้า ลูกเขยฟังเบิ่ง ลูกชายเด้ซะ ลูกชายสิไปนาใด
นาแม่นี่
โอ้ สิไปบ้านปังบ่ คือสิไปไกลแท้ อยู่นี่ก็ยังบ่แล้ว เอาอยู่นี่แล้วก่อนจั่งไปบ้านปัง
ไปเด้อ ทำเลยแน่มันข้ามสุดนี่
จังหน่อยยามนี้สิแล้วก่อน
โอ้ย ยังเพิ่นดำสอง เกี่ยวสองคน
เขาก็เกี่ยว
เกี่ยวสองคน
เกี่ยวถ่าเด้อ ใช่ดอก
อันนี้หาแล้ว
ป้าหาแล้ว ป้าหาแล้ว
มาเกี่ยวพี้ก่อนเนาะ
เออ มาเกี่ยวพี้ก่อน
<laughs> มาเกี่ยวพี้แล้วก่อนจั่งเมือเกี่ยวอยู่พู้น
ยาวไปดำยาว
ไป
โอ้ย ไปเกี่ยวแล้วคันไปดำ
ไปดำเด้ แถวท้ายหั่นเด้ เจ้าก็ไปนำอยู่ ไปทางติ้งเว้าคือ
เออเนาะ นำมันไปดำมัน
นำลูกสาวไป
กล้าตัวลุกแล้ว เมือให้เมือดำอีก หัวยองหัวหยุ่ง
บ่แล้วกล้าเขา
บ่แล้ว บ่ไปเอากล้าอยู่พู้นมาดำอีก
เออ
แล้วก็ไปดำอยู่พู้นอีก แล้วก็นำไปดำอีกพู้นเลย
โอ้โห เลย
ยามแลงก็ไปเกี่ยวแล้วเฮ้ย
ไปดำคือกันบ่
ไปดำไว้ ไป
ไปก็ไปได้
ไผไปก็ไปแหล้ว เขยหล่าบ่ได้ไป
ไป
บ่ได้ไปเลย
แม่นบ่วะ
ไปแต่ไปหลกมาดำของเจ้าของ
ลูกเบิ่งนะเจ๊
หนูน้อยเอ้ย น้อยแม่ติ้งน่ะเกี่ยวมื้อเดียวแล้ว
<laughs> แล้วแต่ให้เกี่ยว
แม่ติ้งน่ะเกี่ยวมื้อเดียวแล้วเด้อ
บ่ชวนมาบ่เนาะมื้อแลง เออ ผ่านไป 3-4 มื้อก็ เฮาไปหานี่ก็เจ้ามาเฮ็ดหยังโลดแหละ
ถามคืน
เออ
ไคอยู่ดอก น้ำมีอยู่ ก็ต่อเฟืองสูง
ต่อเฟืองสูง ไฮ่นี้ถือว่างามแน่ งามย้อนหญ้าบ่ขึ้นบ่ มันก็เลยงามแน่ หรือว่ามันมีน้ำบ่ตอนนั้น <laughs> บ่คือแล้วป้า บ่มีไผคือแล้วบ่คือไผ ก็บ่ท่อ บ่ท่อดอก
ของเฮามีดำบางไฮ่
มันมีบ่หลายไฮ่บ่
มีว่าคู่
ไฮ่
อันนี้มีหลายเกิน ไฮ่นี้ยังไคแน่นี่ ไฮ่โตนี้เต็มอยู่ คือว่าแต่กี้ไฮ่นี้คนหลายอีหลี บัดนี้ไปทางใด ยังเหลือสามสี่ เจอหญ้า โอ้ยเนาะ โพดว่าหญ้า หญ้า หญ้า ปีนี้มีแต่หลุบกับหลุบ
โอ้ย หลุบอีหยังละบ่าว ขึ้นโนนแพง
ขึ้นโนนก็ขึ้นโนนซื่อๆนั่นแหละ
คักเลยอยู่นี่นะ
ข้าวน่ะหลุบ เหลียวไปซ่ำว่าบ่แม่นเกี่ยวข้าวซ่ำพี่น้องเบิ่งแน่นะ ยังฮกคือเก่า อีตั้งแต่หญ้า ปลูกหญ้าสงสัยปีนี้ บ่แม่นปลูกข้าว จักได้จักไฮ่เฮาเกี่ยว หนึ่ง สอง ห้า หก หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 ประมาณ 20 ไฮ่พี่น้อง ได้ประมาณ 20 ไฮ่ ถ้ามักคลิปใดของช่องน้องสาวหล่าก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลาก็ค่ำเติบแล้วแหละ ย่างไปก็จนบ่อยากได้ คาหญ้า โอ้ ตั๊กแตนหลายอีหลี วุ่นวันวุ่นวันอยู่ แต่ข้าวโพด <laughs> จักสิเก็บแนวใดเด้ ຄັນແມ່ນໜູນ້ອຍຢູ່ນີ້ ລັກລີ້ຢູ່ແຖວຕໍເຟືອງນີ້ຫາບໍ່ເຫັນຊ້ຳ.
ກະຕັ້ງເຮົາຢູ່ໂຕໜຶ່ງນີ້.
ເນາະ ພີ່ອ້າຍກໍວ່າລະ.
ມື້ນີ້ຊິມາຢູ່ບໍ່?
ຈັກນາທີໄປ.
ມາ.
ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເງິນໄປກິນໂຮງຮຽນໃດ.
ປານວ່າຊິເອົາເงิນໄປຊື້ກັບໃສ່ໜູ. ຕ້ອງມາແລ້ວ.
ໜູຫ້ວຍບໍ່?
ໂຕລະ 10,000 ເພິ່ນວ່າຕ້ອງການແລ້ວຕິດຕໍ່ໄດ້.
ບາງມື້ໄປກໍບໍ່ໄດ້.
<laughs> ຕິດຕໍ່ໄວ້ຊື່ໆບໍ?
ບາງມື້ໄປກໍກັບລັນຊື່ໆ.
<laughs>
ເຂົາວ່າກັບບໍ່ມາ ກັບລັນ
ໄຄແນ່ເນາະ ໄຮ່ນີ້ເນາະ. ກ່ຽວງ່າຍແນ່. ຫຍັງ?
ຫັກບໍ່ນະ.
ເຂົ້ານະ ເບົາຄືເກົ່າ. ເຂົ້າປີນີ້ເບົາອີ່ຫຼີ ມັນກອບໝົດແລ້ວ.
ໝົດແລ້ວຂອງກູ.
ມື້ນັ້ນມັນຊິໄດ້ຕະໝອກຂຶ້ນມາ.
ບໍ່ເຫັນເລີຍກັບຫຼັງ.
ຈັກແລ້ວ ຊິສະເດັດຕິ.
ກິນເຂົ້າແລ້ວແລ້ວກໍມັດ ຕອນເຊົ້
າ. ມັດແລ້ວກໍຂົນແລ້ວບໍ?
ໃຜຂີ້ຄ້ານໄປໂຮງຮຽນກໍຈັ່ງຊິມາ.
ໂອ້ຍ ເວົ້າແບບນີ້ບໍ່ເປັນຕາຄົບແລ້ວ. ຖ້າຂີ້ຄ້ານໄປໂຮງຮຽນຈັ່ງຊິມາ.
ເດັກລາວນະ ຫາເງິນໄປໂຮງຮຽນພີ່ນ້ອງ.
ເພາະວ່າ
ນີ້ກໍເຂົ້າໂຮງຮຽນ ໄປໂດດຮຽນມາຫາເງິນ.
ໂດດຮຽນມາຫາເງິນພໍໄດ້ໄປໃຊ້ຈ່າຍໃນໂຮງຮຽນເນາະ. ຊັ້ນກໍບໍ່ມີ ພໍ່ແມ່ກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງ ອາຊີບເຮັດນາ ເຮົາກໍຕ້ອງດີ້ນລົນຫາດ້ວຍຕົວເອງແຕ່ຍັງນ້ອຍໆ.
ມ.3.
ມ.3.
ໂອ້ ມ.3 ເລີຍ.
ມ.3 ເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ມ.3 ກໍ 15 ປີບໍ? 15 ປີເປັນຜູ້ບ່າວແລ້ວ.
ບໍ່ຮ້ອງນ້ອງເຂີຍລຸງບໍ່ນີ້ເນາະ. ນີ້ມັນບໍ່ຮ້ອງ ຮ້ອງລຸງ ລຸງໄດ້ດິນລອຍ ນີ້ເນາະ ຈ້າ.
ລຸງກໍນ້ອຍໆບໍ? ນ້ອຍກໍລຸງເຮີ້ຍ.
ຍ່າງກະດິກໍຍັງຍາກ.
ກ່ຽວແລ້ວນະ ເກັບຕອກແລ້ວ.
ໄປແລ້ວສາວອອກກໍຍັງ
ວົນຂະໜາດບໍ?
ສຽງໃຜນີ້?
ພຸ້ນ.
ໂອ້ຍ.
ສຽງໄກ່ຕອກບໍ?
ໂອ້ຍ ຊິໄປຢື້ຄາຄໍບໍ?
ຮ້ອງຢູ່ແອງໆຢູ່.
ນ້ອງແທນພຸ້ນນ່ະ ເຫັນຄົນຫຼາຍເດ້. ຟືນຫຍັງນີ້.
ເຫັນແລ້ວ ຫ້ອງໃສ່ກັນລູກ.
ຫຼິ້ນຢູ່ໃນເຮືອນນະ ເຂົາລໍລຸງມາເອົາແມ່ນບໍ່?
ມາກິນຂະໜົມ.
ດຽວມາໃໝ່.
ກໍພໍແລ້ວກໍມາ.
ໃຜຢູ່ໃນເທິງນະ ໃຜວິນບໍ່? ອາກາດແຈ່ມໃສພີ່ນ້ອງ. ເຂົ້າກໍຢາກເຫຼືອງທົ່ວທົ່ງນານັ້ນແຫຼະບາດນີ້. ກ່ຽວປຸບມື້ໜຶ່ງແລ້ວເຂົ້າກໍຮູ້ສຶກວ່າຢາກເຫຼືອງທົ່ວທົ່ງນາເລີຍ. ເຕັມໄປດ້ວຍເຂົ້າທີ່ແສນເຫຼືອງງາມ. ທາງນັ້ນເຂົາເຈົ້າກໍກ່ຽວ ທາງພີ້ກໍກ່ຽວ ທາງໃຜກໍກ່ຽວມື້ນີ້. ໄຄທາງເຂົາເຈົ້າມັນຫຍ້າບໍ່ຫຼາຍ ຖືວ່າບໍ່ມີຫຍ້າຊັ້ນນະ. ໄຄອີ່ຫຼີ ມີແຕ່ຂອງເຮົ
າ. ເກີນ ເກີນ ເກີນແລ້ວລະບໍ່?
ນັ້ນໆໆ ງົວຂອງເຂົາເຈົ້ານະ ເອົາເບິດແລ້ວນະ. ໂອ້
ຂຶ້ນໄດ້ແລ້ວມັນບໍ່ແລະ ມານະແມ່.
ໂຢ ແລ້ວໜາເຂົາແລ້ວ
ໜາເຂົາແລ້ວເນາະ.
ໜາເຂົາເຈົ້ານາງາມເລີຍເນາະ.
ມັນບໍ່ມີຫຍ້າ.
ບໍ່ມີຫຍ້າ.
ມື້ອື່ນແລ້ວຈັ່ງຊິມາ. ມາອີກແລ້ວ.
ເອົາໝໍ້ຄົນນີ້.
ຕັດສິນໃຈໃໝ່ມາແລ້ວ.
ມາບໍ່? ຕັດສິນໃຈໃໝ່ມາແລ້ວວ່າຊັ້ນ. ບໍ່ມາອີກເນາະ.
ຂ້ອຍຢ່າຈ້າງ ຈະບໍ່ໄດ້ເງິນເດີ້.
ກ່ຽວເບິ່ງເດີ້ ໄຮ່ເທິງນະ ຊິໄດ້ຂຶ້ນແລ້ວນະ ແນວໃດກໍໄດ້.
ເດ້ນະ ໄຮ່ນະ ໃຫ້ກ່ຽວ.
ມັນຊິຂຶ້ນແລ້ວ.
ໄຮ່ໃດດຽວນີ້ ມັນສຸກບໍ່?
ໄປ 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 ມື້ອື່ນຈັ່ງມາ.
ຖ້າຈະບໍ່ມີຄຳສັ່ງວ່າມຶງເອົາອັນນັ້ນນີ້.
ເຮຍ ຕີແຕ່ບໍ່ໂທບໍ່? ລົງໄປກ່ຽວເລີຍແມ່ນເຖີ.
ບັກຫຳແຫຼະ ບັດແມ່ພາບໍ່ແລ້ວ ມັນກໍນັ່ງຫົວເສີຍ. ກູຊິວີກ່ຽວໄປນີ້ຊະເນາະ.
ໜ້າໃຜໜ້າມັນ.
ລຸງວ່າ ໄປເລາະບໍ່ນະ ບໍ່ເຂົ້າຊິມາມື້ອື່ນນະ. ບໍ່ຮັບແລ້ວແມ່ພາຕົວນະ.
ບໍ່ພາ ບໍ່ມາຂອງເຈົ້າໃດ.
ບໍ່ແມ່ນຂອງກູ ເຂົາຕິງນີ້ແຫຼະ.
ເອີ ຈະລົງໄປຢູ່ທາງລຸ່ມ
ນ້ອງນີ້ນະ.
ນີ້ນະ ນີ້ກົກກະເດົາ.
ຄົນລະໜອງນີ້ລູກ ກົກກະເດົານີ້.
ໂອ້ຍ ຈະຫຼຽວເບິ່ງແນ່ ຂອງຂ້ອຍພຸ້ນ ບໍ່ມີຫຍ້າພຸ້ນ.
ก้นหนองกูมันก็มีหญ้า
เรียบร้อยพี่น้อง 4 โมงครึ่ง ขึ้น 4 โมงครึ่ง แป๊บเดียวได้จักไฮ่สิตอนแลง 6 7 8 9 ไฮ่ เร็วตอนแลงนี่ หยัง เจ็ดบ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดบ่ ได้ 7 ไฮ่
แต่กกม่วงกันยังวะ
อยู่เฮือนพุ้นป้า อยู่เฮือนน่ะหลายอยู่ดอก สิต่อเกี่ยวหญ้าพี่น้อง
กูบ่มีกระสอบ
มันยังอยากได้อยู่ ป้าเอาให้มันเอาต้มชิ้นนั่น
กูมีนะ กูหา
เจ๊ดำน่าจะมาเกี่ยวซ่าหมู่แล้วจะสิได้แหละ เพิ่นยังงอมๆ ไปนะ ไป ไป
เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยมื้อนี้ดอก ยังบ่ทันท่งดอกนานะ เพราะว่าหญ้ามันหลาย หญ้ามันหลายก็เลยได้บ่หลายเนาะ สู้ๆกันไป อีกมื้ออื่นจักสิมีจักคนแหละ เขาเจ้าก็อยากเกี่ยวของเขาแน่มื้ออื่นนี่ มีการบอกไว้แล้วว่ามื้ออื่นน่ะบ่ได้มา สิเกี่ยวนาเจ้าของ มันแดดแล้วไผก็อยากเกี่ยวเด้ มันแดดแล้วไผก็อยากเกี่ยวให้มันแล้วเนาะ บ่มีไผมาเฮาก็เกี่ยวเท่าเฮา เพราะมันนาเจ้าของเด้ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ ขอบใจสู่ผู้สู่คนที่มาเกี่ยวข้าวซ่อย และขอบใจสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่ง ถ้ามักคลิปใดของช่องน้องสาวหล่าก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดหมากกระดิ่ง จั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเฮา พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน เดี๋ยวพี่น้องแป๊บนึง ฝากกดติดตามช่องเขยหล่านำเด้อพี่น้องเด้อ เข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเขยหล่า จั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเขยหล่านำ ไปแล้วพี่น้องบัดนี้ พ้อกันคลิปหน้า สบายดี
กระสอบหนึ่งเพราะมันได้กินแลงนี่ งัวบ่ได้กินข้าว งัวบ่ได้กินข้าว เอาก็เกี่ยวเพื่อมื้ออื่นเด้ ถ้ามื้ออื่นเนาะ